โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น มีความพร้อมในการเปิดเรียนออนไซต์ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งแปดสองทับสี่ ถนนชาตะพดุง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สี่สาม สองสองแปด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เปิดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ชั้นเตรียมอนุบาล และชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม บริหารงานโดย ซิสเตอร์เพ็ญญาตั้งสุขเกษมสันต์ ผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาต ซิสเตอร์ยุพเยาว์หัวใจ ผู้จัดการ พร้อมคณะครู พนักงาน และบุคลากร หน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนมีแนวทางการดำเนินการตามมาตรการป้องกัน ควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อรองรับการเปิดการเรียนการสอน อย่างนี้ โรงเรียนประเมินตนเองผ่านระบบไทย Stop โควิด Plus มีผลผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้ง สี่สิบสี่ ข้อ และได้รับใบประกาศรับรองมาตรฐานจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข การรับวัคซีนบุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง บุคลากรทั้งหมด สี่สิบเก้า คน ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มจำนวน สี่สิบเก้า คน โรงเรียนมีแนวทางเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนที่สอง ตามมาตรการ ที เอส ไอ ซี Plus ดี เอ็ม เอส ที ที เอ และ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มงวดของโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง สำรวจสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนที่ตั้งของโรงเรียน ในช่วงเวลา สิบสี่ วันที่ผ่านมา สอง โรงเรียนติดต่อประสานงานกับประธานชุมชนนนทันพัฒนา ศูนย์บริการสาธารณสุขที่ ห้า บ้านหนองใหญ่ จังหวัดขอนแก่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น สาม สำรวจความเห็นจากผู้ปกครอง ครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนเกี่ยวกับการเปิดเรียนออนไซต์ สี่ จัดประชุมคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา เพื่อประเมินความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่สอง ห้า จัดประชุมคณะกรรมการบริหารโรงเรียน คณะครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน เพื่อสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับมาตรการป้องกัน ควบคุมโรค และแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า หก สำรวจไทม์ไลน์ของครูและบุคลากรทุกคนก่อนการเปิดเรียน สิบสี่ วัน และบันทึกอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับประเมินความเสี่ยงของตนเอง สามวันต่อสัปดาห์ ผ่านแอปพลิเคชัน ไทยเซฟไทย เจ็ด จัดเตรียมอาคาร สถานที่ ห้องเรียน และห้องประกอบการต่างๆให้เพียงพอตามมาตรการของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ยกตัวอย่าง ห้องเรียน จัดโต๊ะ เก้าอี้ หรือที่นั่ง ให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร และจัดทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งให้ชัดเจน โดยยึดหลัก Social Distancing จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบกลุ่มย่อย โดยครูหนึ่งคนต่อนักเรียนห้าคน เน้นให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยขณะเรียนตลอดเวลา จัดให้มีการระบายอากาศที่ดี ให้อากาศถ่ายเท และทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดมือสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรทุกคน ใช้เป็นประจำทุกวันทุกห้องอย่างเพียงพอ ให้มีการทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ และจุดสัมผัสเสี่ยง เช่น ลูกบิดประตู เครื่องเล่นของสัมผัสร่วมกันทุกสองชั่วโมง คัดกรองสุขภาพนักเรียน บุคลากร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนในโรงเรียนก่อนเข้าโรงเรียนทุกวันดังนี้ รับเด็กที่หน้าประตูโรงเรียน โดยผู้ปกครองรับส่งด้วยรถยนต์ส่วนตัวทุกคน ผู้ที่เข้ามาในโรงเรียนทุกคนต้องได้รับการคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย หากมีอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ติดสัญลักษณ์และเข้าเรียนได้ตามปกติ หากมีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เด็กมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ ต้องแยกกักตัวที่ห้องกักตัว บันทึกชื่อ และอาการป่วยของเด็ก แจ้งผู้ปกครองมารับทันที และให้พาไปพบแพทย์เพื่อรักษาอาการจนกว่าจะหายเป็นปกติ ล้างมือ ล้างมือบ่อยๆ ตามวิธีการเจ็ดขั้นตอนด้วยน้ำสบู่ อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ให้ชุ่มมือ ถูจนกว่าแอลกอฮอล์จะแห้ง ลดแออัด ลดระยะเวลาการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็น และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมรวมตัวกันเป็นกลุ่มที่แออัด สลับสายชั้นมาเรียนวันละหนึ่งสายชั้น ทำความสะอาด เปิดประตูหน้าต่าง ให้อากาศถ่ายเท ทำความสะอาดห้องเรียนและบริเวณต่างๆ โดยเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของโต๊ะ เก้าอี้ และวัสดุอุปกรณ์ก่อนเข้าเรียนช่วงพักเที่ยง ทุกสองชั่วโมง และหลังเลิกเรียนทุกวัน รวมถึงมีถังขยะที่แบบมีฝาปิด และเก็บรวบรวมขยะทิ้งทุกวัน ปฏิบัติตาม หก มาตรการเสริมดังนี้ หนึ่ง ดูแลตนเอง ปฏิบัติตนมีวินัย มีความรับผิดชอบตนเอง ปฏิบัติตามมาตรการของทางโรงเรียนอย่างเคร่งครัด สอง ใช้ช้อนส่วนตัวของตนเองทุกครั้งเมื่อต้องรับประทานอาหารร่วมกัน สาม กินอาหารปรุงสุกใหม่ กำหนดจุดรับประทานอาหาร ใช้อุปกรณ์เป็นชุดส่วนตัว ไม่พูดคุยขณะรับประทานอาหาร กำหนดจุดส่งจานชาม และเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร สี่ ลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียน ลงทะเบียนไทยชนะของโรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกทุกครั้ง ห้า สำรวจตรวจสอบ บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครองทุกคนต้องอยู่ในพื้นที่ safe zone ประเมินความเสี่ยงทุกวันผ่านแอปพลิเคชันไทยเซฟไทย หก กักกันตนเอง สิบสี่ วันก่อนการเปิดเรียน เมื่อสัมผัสหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยง ปฏิบัติตาม เจ็ด มาตรการเข้มงวดของทางโรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น หนึ่ง ประเมินความพร้อมผ่านระบบไทยสต็อปโควิดพลัส โรงเรียนผ่านการประเมินเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Small Bubble จัดให้เด็กมาเรียนแบบสลับสายชั้น วันละหนึ่งสายชั้น โดยครูหนึ่งคนดูแลเด็กห้าคน สาม จัดระบบบริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ รับวัตถุดิบจากตัวแทนผู้จัดซื้อ ฆ่าเชื้อก่อนรับสิ่งของ ล้างทำความสะอาด ปรุงอาหารสุกใหม่ให้เด็กรับประทาน แบ่งกลุ่มย่อยในการรับประทานอาหาร ใช้อุปกรณ์ส่วนตัว เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่พูดคุยขณะรับประทานอาหาร สี่ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐาน โรงเรียนมีพื้นที่กว้างขวาง สะอาดร่มรื่น มีอาคารเรียน ห้องเรียน และห้องประกอบการต่างๆ เหมาะสมและเพียงพอ มีการถ่ายเทอากาศได้ดี และทำความสะอาดหลังการใช้งานอย่างน้อย สอง ชั่วโมงต่อครั้ง จัดอุปกรณ์การเรียนเป็นหมวดหมู่ แยกของใช้ส่วนตัวของเด็กเป็นรายบุคคล มีระบบน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย จัด School Isolation แผนเผชิญเหตุ และมีการซักซ้อม แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ จัดทำแผนเผชิญเหตุ พร้อมกับประชุมชี้แจงให้คณะกรรมการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนทราบ ควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน เด็กเดินทางจากบ้านมาโรงเรียนด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลทุกคน ให้ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ พร้อมทั้งบันทึกไทม์ไลน์ของตนเองทุกวัน และขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่าน ไม่ไปในพื้นที่แออัดหรือพื้นที่สุ่มเสี่ยง จัดให้มี School Pass สำหรับนักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียน บันทึกการประเมินความเสี่ยงไทยเซฟไทย ส่งครูประจำชั้น ครูประจำชั้นรวบรวม และรายงานเป็นรายสัปดาห์ นักเรียน ครู และบุคลากรทุกคนต้องได้รับการตรวจ เอ ที เค ก่อนการเปิดเรียน และในวันเปิดเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามตารางกิจวัตรประจำวันดังนี้ หนึ่ง กำหนดแนวทางปฏิบัติให้ผู้ปกครอง จัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวสำหรับเด็ก เช่น หน้ากากอนามัยสำหรับเด็กอย่างน้อย สามชิ้นต่อวัน กระติกน้ำส่วนตัว แปรงสีฟัน สอง สำรวจคัดกรองนักเรียนและบุคลากรทุกคนโดยใช้ชุดตรวจ เอ ที เค สาม ผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง ให้สังเกตอาการที่บ้านเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สิบสี่ วัน หากพบอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ ในระหว่างรอผลตรวจให้กักตัวที่บ้าน โรงเรียนดำเนินการกิจกรรมได้ตามปกติ สี่ เด็กล้างมือด้วยสบู่และน้ำ เว้นระยะห่าง ดื่มนม ในจุดที่กำหนด ห้องเรียนห้องน้ำมีอากาศถ่ายเทที่สะดวก ห้า จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยแบ่งกลุ่มย่อย ครูหนึ่งคนต่อเด็กห้าคน หก เด็กล้างมือด้วยสบู่และน้ำ เว้นระยะห่างก่อนการรับประทานอาหาร เจ็ด รับประทานอาหารกลางวัน กำหนดจุดรับประทานอาหาร ใช้อุปกรณ์ส่วนตัว ไม่พูดคุยขณะรับประทานอาหาร กินอาหารปรุงร้อนใหม่ๆ กำหนดจุดส่งจาน และเว้นระยะห่าง แปด การแปรงฟัน กำหนดจุดระยะห่าง ใช้อุปกรณ์แก้วน้ำ ยาสีฟัน แปรงสีฟันส่วนตัว เก้า การนอนกลางวัน จัดพื้นที่นอนเป็นกลุ่มย่อย โดยจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร วัดอุณหภูมิเด็กก่อนและหลังตื่นนอน สิบ ล้างและเช็ดหน้าโดยผ้าเช็ดหน้าส่วนตัวที่เตรียมมาจากบ้าน หลังการใช้ผ้าเช็ดหน้า เก็บใส่ถุงพลาสติกนำกลับไปทำความสะอาดที่บ้านทุกวัน สิบเอ็ด การกลับบ้าน นั่งเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ผู้ปกครองลงชื่อรับเด็กกลับบ้านตามจุดที่กำหนด สิบสอง บุคลากรทำความสะอาด ห้องเรียน พื้นผิวสัมผัส เช่น ประตู ลูกบิดประตู ราวบันได รีโมท เครื่องเล่น อุปกรณ์ต่างๆ กำจัดขยะมูลฝอยทุกวัน กรณีขยะติดเชื้อ หน้ากากอนามัย ให้ความรู้เด็กในการถอดและทิ้งให้ถูกวิธี มัดปากถุงขยะ และทิ้งขยะติดเชื้อในถุงที่กำหนด โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น พร้อมที่จะดำเนินการตามมาตรการป้องกัน ควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างปลอดภัย ภายใต้การปฏิบัติมาตรการของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นอย่างเคร่งครัด